ถ้าคุณได้รับข้อความจากคนแปลกหน้าที่รู้ความลับทั้งหมดของคุณโดยที่คุณไม่เคยบอกใครเลย คุณจะตอบกลับหรือหนี เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความบังเอิญแต่คือกับดักที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล คุณเป็นสามีของฉันแค่วันเดียวได้ไหม มหาเศรษฐีมองหญิงสาวครู่หนึ่งแล้วทำในสิ่งที่ไม่คาดคิด ลมเย็นพัดผ่านโถงโรงแรมหรู กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยอ่อนๆ แสงไฟคริสตัลสะท้อนบนพื้นหินอ่อน ทำให้ดวงตาของเธอพร่าเล็กน้า หญิงสาวกำกระเป๋าแน่น ปลายนิ้วสั่นจนรู้สึกชา หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอก เธอสูดหายใจก่อนก้าวไปยังเขาเอ ชายหนุ่มในสูทสีดำหันมาช้าๆ สายตาคมกริบเหมือนอ่านใจเท รอยยิ้มบางเฉียบบนใบหน้าเขา ทำให้เธอรู้สึกทั้งอุ่นทั้งหวาดในคราเอ คุณเป็นสามีของฉันแค่วันเดียวได้ไห เสียงของเธอแผ่วจนแทบไม่ได้ยิ ชายคนนั้นนิ่งไปครู่ ดวงตาเขากวาดมองตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท บรรยากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เสียงพูดคุยของผู้คนด้านหลังค่อยๆเลือนไป แผ่นหลังของเธอชื้นเหงื่อ ถึงแม้แอร์จะหนาวจนผิวลุกชู ชายหนุ่มขยับเข้าใกล้ ลมหายใจอุ่นแต่ผิวข้างแก้มเธอเบ เขาก้มศีรษะลงเล็กน้อย ริมฝีปากของเขาอยู่ห่างจากหูเธอเพีย ถ้าฉันตกลง เสียงเขานุ่มลึกจนใจเธอสั่ง ปลายเสียงของเขาขาดหาย ก่อนที่มือของเขาจะเอื้อมไปแตะข้อมือเธอเบ สัมผัสนั้นเย็นเฉียบ เหมือนมีไฟฟ้าวิ่งแล่นผ่านเซ่ ผู้คนรอบข้างเริ่มมองมา แสงแฟลชจากโทรศัพท์วาบขึ้นหนึ่งครัด หญิงสาวชะงัก รู้สึกเหมือนพื้นที่ใต้เท้าไม่มั่น เธอรับรู้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติในแววตาของเขา เหมือนเขารู้จักเธอมาก่อนทักทะที่เธอไม่เคยพบเขาแอ เสียงกระซิบจากพนักงานใกล้ๆ เอ่ยชื่อของชายหนุ่มด้วยน้ำเสีย เอ่ยชื่อของชายหนุ่มด้วยน้ำเสีย สั่นเครือราวกับเอ่ยถึงใครบางคนที่ไม่ควรถูกรบกวหญิงสาวเหลือบตามองพนักงาน แต่พนักงานคนนั้นกลับรีบก้มหน้าเหมือนไม่อยากสบต หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น ลมหายใจติดขัดเหมือนอากาศในปอดถูกบีบแอ ชายหนุ่มโน้มหน้าเข้ามาอีกนิด กลิ่นโคโลนหรูหราของเขาแรงขึ้นจนเวียนสี เธอรู้จริงหรือเปล่าว่าเธอกำลังขอใครอยู่ ประโยคของเขาละเอียดอ่อนแต่มีบางอย่าง ในน้ำเสียงที่ฟังแล้วเย็นวาบลงสู่กระดูกสันหัก หญิงสาวกลืนน้ำลาย คอแห้งจนรู้สึกเจ มือของเขายังจับข้อมือเธอแน่นขึ้นทีละน้อย เหมือนกำลังทดสอบการเต้นของชีพพจน์ ผู้คนรอบตัวเริ่มซุบซิบ เสียงกระซิบกระซาบเหมือนฝูงผึ้งวนรอบหัก เธอรับรู้ได้ถึงสายตาหลายคู่ กำลังจับจ้องมาที่เธอเหมือนเธอเป็นคนทำบางอย่าง ที่ไม่ควรทำต่อหน้ามหาอำนาจ แสงไฟในโถงเหมือนสลัวลง หรืออาจเป็นเพราะสติของเธอเริ่มพร่าเลือ เธอพยายามดึงมือออก แต่แรงของเขามากเกินกว่าที่จะหลุก ริมฝีปากเขาโค้งเป็นรอยยิ้มที่อ่านไม่ออก ระหว่างอ่อนโยนกับอันตรายมีเพียงเส้นบาง1 วันนะ เขาทวนคำขอของเธอช้าๆทีละพยางค์ เธอพยักหน้าเร็ว เหมือนคนกำลังจมน้ำและคว้าเชือกสา ทันใดนั้น เขาเอียงหน้าเหมือนกำลังจะกระซิบคำตอบลงข้างหูเธอ แต่เสียงทุ้มของเขากลับเปลี่ยนทิศ เขาหันไปบอกพนักงานหน้าชั้นว่า จัดห้องสวีทส่วนตา คำพูดยังไม่ทันจบ เสียงแก้วไวน์ด้านหลังตกแตกกระจาย ผู้คนกรีดร้องเบาๆก่อนสงบอย่างรวดเร็ว สายตาทุกคู่หันไปทางต้นเสียง ยกเว้นชายหนุ่มที่ยังจับมือเธอไม่ปละ เขากลับหันมายิ้มกว้างขึ้น รอยยิ้มที่ไม่เหลือความอ่อนโยนอี ตั้งแต่ตอนนี้เป็นโต๊ะ เขาขยับนิ้วรอบข้อมือเธอแน่นขึ้นจนเธอเจ เธอเป็นของฉันแล้วใช่ไหม หญิงสาวจะอ้าปากตอบ แต่ลมเย็นวูบหนึ่งเหมือนพัดผ่านกลางอก ขนบนแขนลุกชัน และเธอได้ยินเสียงบางอย่าง ดังขึ้นข้างหูเหมือนเสียงที่ไม่ใช่ของเขาพี เสียงกระซิบทับซ้อน เหมือนมีอีกคนหนึ่งอยู่ใกล้กว่าเขา เสียงนั้นเอ่ยถ้อยคำที่ทำให้เลือดในกายเธอเยะ ราวกับหยุดไหล หนีก่อนที่จะสายเกอ เสียงนั้นเบา แต่คมชัดเหมือนมีดเฉือนผ่านผี ดวงตาของหญิงสาวเบิกกว้าง หัวใจเต้นผิดจังหวะจนรู้สึกเหมือนจะวูบละ เธอเหลียวมองด้านข้างรวดเร็ว แต่ไม่มีใครยืนอยู่ใกล้พอที่จะกระซิบถึงหูเธอเช่ โถงโรงแรมที่เคยเต็มด้วยเสียงพูดคุย เงียบลงอย่างไม่ปกติราวกับมีใครปิดสวิตช์เสีย ชายหนุ่มยังคงจ้องเธอ สายตานั้นนิ่งจนเหมือนไม่ใช่สายตาของคนทา เธอพยายามปลอบตัวเองว่าอาจคิดไปเอง อาจเป็นเสียงในหัวเพราะความตื่น แต่ลมหายใจอุ่นที่แตะข้างแก้มเมื่อครู่ เป็นหลักฐานชัดว่ามีบางอย่างที่เธอยังไม่เข มือของเขาเลื่อนจากข้อมือเธอ ไปยังหลังมือไล้นิ้วช้าๆราวกับเป็นเจ้าของรา เสียงกระซิบของเขากลับมาอีกครั้ง แต่ถ้อยคำรอบนี้ไม่ได้เหมือนตอนแรก อย่ามองไปรอบๆน้ำเสียงเขานุ่มแต่แฝงแรงบังคัง พวกนั้นไม่ได้มองเธอเพราะเธอกล้าเข้ามาขออะไรฉัด เขาโน้มตัวใกล้ขึ้นอีกจนปลายผมเขาแตะแก้มเธอเบ พวกเขามองเพราะอยากรู้ว่าเธอจะรอดได้นานแค่สระไม้มาลาย เธอรู้สึกเหมือนเลือดในกายเยะ ยิ่งกว่าแอร์ที่พ่นใส่ไม่อยู่ คำว่า รอด ไม่ใช่คำที่ควรถูกเอ่ยในสถานการณ์แบบนี้ หญิงสาวสูดหายใจสั้นๆ เสียงของเธอแทบไม่ออกมา คุณหมายถึงอสรไม้มาลาย เขาไม่ตอบ แต่ยิ้มช้าๆเหมือนคนที่กำลังเพลิดเพลินกับความหวัด จากนั้นเขาปล่อยมือเธอ ก่อนดีดปลายนิ้วเบาๆ ท่าทางเหมือนไม่มีอะไรมาก แต่ทันใดนั้นไฟในโถงกระพริบติดดับระวอ แชนเดเลียสั่นไหว เงาสะท้อนบนพื้นหินอ่อนบิดเบี้ยวเหมือนภาพถูกรบกอ ผู้คนในโถงหายใจพร่ำพร้อมกัน บางคนถอยหลังบางคนยืนแข็งเหมือนถูกตรึงให้อยู่นี่ หญิงสาวก้าวถอยหนึ่งก้าว ส้นรองเท้าสะดุดพรมจนเกือบละ แต่แขนแข็งแรงของเขาคว้าไว้ทัน แรงบีบรัดทำให้เธอนึกถึงกรงเหล็กมากกว่าการประคัน อย่าไปไหน เสียงเขาแผ่วแต่หนักแน่นราวกับคำสั่ง ในจังหวะนั้นเอง เธอเห็นบางอย่างสะท้อนในเปลือกตาของเขา ไม่ใช่ภาพเธอ ไม่ใช่โถงโรงแรม แต่เป็นห้องมืดมีประตูเหล็กและเสียงเหมือนโซ่ขูดพือ ภาพนั้นวูบผ่านเพียงเสี้ยววิ แต่ชัดพอจะทำให้เธอหายใจไม่ออก เขากระซิบอีกครั้ง ราวกับรู้ว่าภาพนั้นสะท้อนในสายตาเธอ คิดให้ดีนะคนที่ขอฉันเป็นสามีแค่หนึ่งวะ เขาหยุดแล้วเอียงคอช้าๆอย่างน่าหวา คนก่อนหน้าเธอขอเวลาเพียงครึ่งวะ หญิงสาวตัวเยะ ปลายนิ้วชาเหมือนเลือดหยุดหาย แล้วเธอรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นกะ คำถามนั้นลอยอยู่ในอากาศ ก่อนที่บางอย่างจะดังขึ้นจากด้านหลังเธอ เสียงลากบางอย่าง ครืดยาวเหมือนของหนักที่ถูกดึงผ่านพื้นหินอ่อ ผู้คนในโถงหันไปมอง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ น้ำหอมในอากาศเปลี่ยนกลิ่น จากหรูหรากลายเป็นเหม็นไม่เหมือนพลาสติกสัตว์ เธอกลืนน้ำลาย ต้นคอแสบร้อน มีบางอย่างค่อยๆปรากฏในมุมตาเธอ แต่เธอไม่กล้าหันไปมองตรงๆ ชายหนุ่มยิ้ม ยิ้มกว้างขึ้นจนไม่เหลือความเป็นมนุษยะ ยินดีต้อนรับภรรยาหนึ่งวัด ยินดีต้อนรับภรรยาหนึ่งวัด คำที่เขาเอ่ยครั้งนั้นดังสะท้อนในหัว เหมือนมีใครอีกหลายเสียงพูดซ้ำตามหลังเขาเป็นช้า หญิงสาวรู้สึกแรงบีบที่ต้นแขน ราวกับมีมือมากกว่าหนึ่งข้างจับเธอไว้ ทั้งที่เห็นเพียงมือของเขาเพีย สายตาของเธอเหลือบเห็นปลายเงาบางอย่าง ยื่นมาจากพื้นด้านหลัง เงานั้นยาวผิดสัดส่วน บิดเบี้ยวเหมือนไม่ใช่เงาของมนุษยะ เธอกำมือแน่น เล็บจิกฝ่ามือจนรู้สึกเจ็บ หวังให้ความเจ็บฉุดให้เธอกลับมาระ เสียงลากครืดเมื่อครู่ดังใกล้คือ คราวนี้มีเสียงโลหะกระทบกันเบาๆแทรกเข้ามา กังวานสั้นเหมือนโซ่กระทบพื้นหินอ่อ หัวใจของเธอเต้นแรงจนหูอื้อ ลมหายใจสะดุดเป็นช่วงๆ ทุกสัญชาตญาณร้องเตือนให้หน แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อเหมือนถูกตรี เธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจอีกชุดหนึ่ง ไม่ใช่ของชายตรงหน้า แต่พัดมาจากด้านหลังซ้าย อุ่นผิดปกติ ราวกับมีใครยืนชิดหลังจนปลายผมของคนคนนั้นแต่ต้นคอเธอเบ เธอหลับตาแน่น หวังว่าทุกอย่างจะหายไปถ้าไม่มอง แต่ยิ่งหลับตา สัมผัสกลับชัดขึ้น เสียงกระซิบเก่าที่เตือนให้หนี กลับดังซ้อนขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดขึ้น เหมือนเจ้าของเสียงอยู่ห่างไม่ถึงคืบ อย่าเชื่อเขา เขาไม่ใช่คน เขาเป๊ะ เสียงนั้นขาดหายไป ราวกับมีใครบีบคอเจ้าของเสียงจนพูดไม่ออก หญิงสาวลืมตาพรวด หอบหายใจแรง สายตากวาดมองหาต้นเสียง แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้เลือดในกายเยวาบ เงาสีดำที่ทอดอยู่บนพื้น ไม่ได้มาจากตัวชายหนุ่มเพีย มีเงาอีกเงาหนึ่งทับซ้อนกับเงาของเขา สูงกว่ารูปร่างผิดมนุษยะ แขนยาวเกินข้อศอก และปลายนิ้วแหลมเหมือนกร มันเคลื่อนไหวในจังหวะที่ร่างเขานิ่ง ราวกับเป็นสิ่งมีชีวิต แต่ไม่ใช่ชีวะ ที่ควรจะอยู่ในโลกนี้ ชายหนุ่มเอียงศีรษะ เหมือนกำลังฟังเสียงบางอย่าง ก่อนเขาจะพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนอีกครั้ง เขาบอกให้เธอหนีใช่ไหม ดวงตาของเขาเป็นประกาย ไม่ใช่ประกายของมนุษยะ แต่เหมือนใครบางคนกำลังสนุกกับการเห็นเหยื่อละนน ทุกคนได้รับคำเตือนเหมือนกัน ปลายนิ้วเขาไล้หลังมือนุ่มนวล แต่ความรู้สึกที่แล่นเข้าสู่ผิวหนัง เหมือนเศษน้ำแข็งกดลึกลงไต แต่ไม่มีใครหนีได้ทันสัตว์ หญิงสาวหายใจแรง เสียงในอกสั่นสะท้าน เธอพยายามจะถอย แต่ปลายเท้ากลับก้าวไม่ออก เหมือนพื้นหินอ่อนเหนียวหนึบยึดรองเท้าเธอไว้ ทันใดนั้น แสงไฟทั้งโถงดับวูบทันที กลิ่นควันไฟจางๆลอยเข้าจมูก ตามด้วยกลิ่นคาวโลหิตเจือจาง เย็นวาบชวนคลื่ มืดสนิท เหลือเพียงเสียงหายใจของเธอ เสียงหายใจของเขา และเสียงอะไรบางอย่างคลานอยู่บนพื้นด้านหลังเธอช้าๆ ปลายนิ้วของชายหนุ่มแตะคางเธอ ยกหน้าเธอขึ้นทีละน้อย ภรรยาหนึ่งวัน เสียงของเขาช้า ชัด และเย็นเจือความพึงพอใจที่บิดเบี้ย เริ่มตั้งแต่วินาทีนี้ เริ่มตั้งแต่วินาทีนี้ ถ้อยคำสุดท้ายของเขาดังเหมือนประตูบานหนักถูกปิดลงหลังเธอ ปิดตายทุกทางหนี ความมืดยังคงปกคลุมทั้งโถง ทว่าเธอกลับมองเห็นเงารอบตัวได้ชัดขึ้น ราวกับดวงตาของเธอเริ่มคุ้นกับความมืดที่ไม่ควรคุ้ สิ่งแรกที่เธอเห็น คือเงาแขนของชายหนุ่มที่จับคางเธอ ทับซ้อนด้วยแขนเงาอีกข้างหนึ่งที่ยาวกว่า และเงาผิดรูปเหมือนแขนของสัตว์ที่ไม่เคยถูกสร้างบนโลกมนุษยะ เธอหายใจไม่ออก ความเย็นแผ่กระจายจากคางลงคอ เหมือนมีน้ำแข็งละลายไหลเข้าสู่เส้นเลือ เสียงคลานบนพื้นด้านหลังดังชัดขึ้น กรอบแกรบ เหมือนเล็บยาวลากผ่านหินอ่อน แล้วหยุดอยู่ไม่ไกลจากส้นรองเท้าเธอ หญิงสาวกัดฟัน เกร็งขาเพื่อยกเท้าออกจากพื้นเหนียวหนึบ รองเท้าหลุดทิ้งไว้บนพื้น เท้าเปล่าของเธอเหยียบหินอ่อนเย็นเฉียบราวกับเหยียบแผ่นน้ำแข็ง แต่ในความเย็นนั้น เธอกลับรู้สึกถึงจุดบางจุดอุ่นขึ้นกว่าปกติ เหมือนมีใครหรืออะไรยืนชิดอยู่ตรงปลายเท้าของเธอ เธอกลืนน้ำลาย พยายามไม่ก้มมอง ชายหนุ่มยังจับคางเธอไว้มั่น ปลายนิ้วที่ไร้ผิวยังเย็น แต่สัมผัสเริ่มรู้สึกหยาบ เหมือนปลายนิ้วนั้นมีรอยแตกของผิวแห้งกรับและแข็งคล้า มองฉันไว้ เขาพูดช้า เสียงทุ้มต่ำกว่าก่อนหน้า เหมือนเสียงเขาถูกซ้อนด้วยเสียงอื่นอีกเสีย เธอเบือนหน้าหนี พยายามมองไปทางโถง หวังเห็นผู้คน หวังเห็นแสง หวังเห็นอะไรบางอย่างที่จะช่วยให้เธอหนีไปใด แต่สิ่งที่ปรากฏในแสงสลัวเพียงลางๆ คือผู้คนในโถงยังยืนอยู่ แต่ทุกคนยืนนิ่ง ใบหน้าหันมาทางเธอพร้อมกัน ดวงตาเบิกกว้าง และไม่มีใครกระพริบ เธออ้าปากจะร้อง แต่เสียงของเธอกลืนกลับเข้าไปในคอ เหมือนมีมือล่องหนบีบลำคอไว้ แล้วเสียงกระซิบที่เคยเตือนเธอ ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ข้างหู แต่ดังมาจากทุกทิศลอก รอบกาย บนเพดาน ใต้พื้น เธอยังมีโอกาสหนีอยู่ หัวใจเธอสะดุด ดวงตาเธอไหว เธอหลุดเสียงหอบออกมาได้หนึ่งครา ชายหนุ่มขมวดคิ้วเล็กน้อย เหมือนกำลังรำคาญ เขาหันสายตาไปยังความมืดด้านหลังเธอ คางเธอหลุดเป็นอิสระ เธอถอยหลังหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้น เธอเหยียบโดนบางอย่างบนพื้น กลม แข็ง และกลิ้งใต้ฝ่าเท้า เธอก้มมอง เศษแสงเพียงน้อยสะท้อนผิวมันลื่น มันคือกระดุมสีดำจากสูทของใครบางคน แต่บนพื้นใกล้กัน มีมากกว่าแค่กระดุม มีป้ายชื่อของพนักงานโรงแรม1 อัน 2 อัน 3 อัน ตกอยู่เป็นทางยาวมุ่งสู่เงามืดด้านหลัง เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ในความมืดนั้น เธอเห็นเงาร่างของใครบางคน หรือบางอย่าง ยืนนิ่งอยู่หลังผู้คน สูงผิดสัดส่วน แขนห้อยถึงพื้น และศีรษะเอียง เหมือนกำลังฟังสิ่งที่ไม่มีใครได้ยิน ชายหนุ่มยื่นมือมาทางเธออีกครั้ง รอยยิ้มกลับมา อบอุ่น อ่อนโยน เหมือนไม่มีอันตรายใดๆ อย่าหนีเลยนะ เสียงเขาอ่อนลงจนฟังเหมือนอ้อนวอน หากเธอออกไป เขาพยักพเยิดไปทางเงามืดนั้น มันจะตามเธอทันก่อนฉันซะอี เขาหยุด รอยยิ้มค้าง ดวงตาหรี่ลงนิดหนึ่ง เหมือนกำลังฟังบางอย่างที่เธอไม่ได้ยิ แล้วเขาหยุดนิ่ง นานพอที่บรรยากาศเย็นลงอีหนึ่งระลอก ก่อนเขาจะหันมามองหน้าเธออีกครั้ง รอยยิ้มใหม่ของเขา ต่างจากทุกครั้งก่อนหน้า หรือว่า เสียงเขาช้า เย็น และเหมือนพึงใจอะไรบางอย่างอย่างประหลา เธออยากเป็นมากกว่าภรรยาหนึ่งวัด หญิงสาวยืนนิ่ง ลมหายใจรัวสั้น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนกำลังจะฉีกอกออกมา คำพูดของเขาวนอยู่ในหัว มากกว่าภรรยาหนึ่งวัน ความหมายของมันเย็นยิ่งกว่าเงาด้านหลัง เธอส่ายหน้า น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว เสียงสั่นแทบหลุดไม่ออก ฉันแค่ต้องการความช่วยเหลือ ไม่ได้อยากเป็นของใคร เงาที่ทาบซ้อนบนพื้นขยายใหญ่ขึ้น คืบคลานเข้าหาเธอเหมือนสัตว์ล่าเหยื่อในความมืด คนในโถงยังคงยืนนิ่ง จ้องเธอด้วยดวงตาที่ไร้ประกายชีวิต ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่ง มือของเขาอุ่นขึ้นอย่างน่าประหลาด เหมือนอุณหภูมิกลับสู่ความเป็นมนุษย์ชั่วขณะ ถ้าเธอต้องการแค่หนึ่งวัน เขาพูดช้า นุ่มกว่าครั้งไหนๆ ฉันจะให้หนึ่งวันนั้นกับเธออย่างที่มนุษย์คู่หนึ่งสมควรมี แสงไฟทั่วโถงค่อยๆสว่างขึ้น เสียงคนกลับมา คุยกันยิ้มกันเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น กลิ่นคาวกลิ่นไม่กลิ่นมืดมนหายไปหมดสิ หญิงสาวกระพริบตาถี่ เหมือนตื่นจากฝันร้ายกลางวัน ชายหนุ่มยื่นผ้าเช็ดหน้าสีขาวให้ นิ้วเรียวยาวแตะหลังมือเธอเบาๆยังอ่อนโยนจริงแท้ไม่ใช่ลวงหลอ1 วันของเธอเริ่มตอนนี้ เขากล่าว ทว่าก่อนที่เธอจะรับผ้าเช็ดหน้า เธอสังเกตเห็นบางอย่างปักอยู่มุมผ้า อักษรประหลาดที่เธอไม่รู้จัก แต่ไม่รู้ทำไม หัวใจกลับรู้ทันทีว่ามันคือพันธะ เธอชะงัก สายตาค่อยๆเงยขึ้น มองเขาอีกครั้ง ใบหน้าเขาอ่อนโยน ดวงตากลับนิ่งเกินมนุษย์ เหมือนเป็นประตูบานหนึ่ง ซึ่งถ้าเธอเลือกก้าวเข้าไป เธอจะไม่มีวันได้กลับออกมาเหมือนเดิม เธอสูดลมหายใจลึก เช็ดน้ำตาด้วยหลังมือของตัวเองแทน1 วันก็พอ เธอกล่าว เสียงชัด มั่นคง แม้จะยังสั่นอยู่ลึกๆ เขายิ้มรับ ดวงตาเหมือนส่องประกายพอใจ เมื่อเขาเอื้อมมือประคองแผ่นหลังเธอเบาๆเพื่อพาเดินออกจากโถง หญิงสาวเหลือบมองเงาบนพื้นเป็นครั้งสุดท้าย มีเพียงเงาของคนสองคน เคียงข้างกัน แต่เมื่อพวกเขาก้าวผ่านประตูกระจกโรงแรมออกสู่ยามค่ำ กระจกบานนั้นสะท้อนภาพชั่ววินาทีหนึ่ง ในเงาสะท้อน มีเงาที่สาม ทรงสูงแขนยาว เดินตามหลังพวกเขาไปอย่างเงียบงัน และหญิงสาว ไม่แน่ใจอีกต่อไปว่า1 วันที่เธอร้องขอ เป็นของเธอ หรือของเขา จบตอนนี้